มาดูเด็กๆมาดูน้องๆนะฮะมาดูน้องๆ สวัสดีครับพี่นงรัก <laughs> เด็กๆนะขอลายเซ็นอาจารย์เซ็นที่แมสนะทุกคน
แล้วผมห้ามทิ้งเลยนะ ห้าม
ไม่ได้
<laughs> แมสก็เซ็นนะทุกคน
ไม่น่าจะได้แมส เซ็นกระดาษ
<laughs>
เซ็นกระดาษพอแล้วลูก
นั่น
เซ็นกระดาษพอแล้วแมสไม่ได้ลูกแมสมันไม่ติด
ต้องกระดาษนะลูกกระดาษอย่างเดียว
แมสมันไม่ติดไม่ติด
อาจารย์แมสมากนี่อาจารย์แมสมาก
เร็วนะลูกเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปแล้วนะ
เดี๋ยวไปต่อนะครับไปต่อกันที่โรงเรียนจอมสุรางนะครับผมจอมสุรางอยุธยานะฮะ จากโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ไปก็ประมาณ30 นาทีโดยประมาณนะฮะแมสของแท้นะฮะแมสของแท้นะ อาจารย์ของเราแมสนะฮะ <laughs> แมสมาก น่ารักน่ารักเด็กๆน่ารัก น่ารักแต่อาจารย์แบบว่า ปวดหัวปวดหัว อาจารย์บอกเหนื่อยจัง อาจารย์อยากไปแล้ว อยากไปแมสที่อื่นแล้ว <laughs> จับมือนะฮะอันนี้เป็นงานจับมือนะฮะ ของอาจารย์ไม่ใช่คนละอย่างไม่ใช่จับมือ ไม่ใช่งานจับมือนะฮะ <coughs> จับมืออาจารย์ด้วย เป็นงานจับมือ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมก็ลงนะผมก็ลงเหมือนกันนะ แล้วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครึ่งชั่วโมง ให้อาจารย์ได้พักบนเกวียนหน่อยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนจอมสุรางอยุธยานะครับผม จอมสุราง ไม่เสียตังค์จ้าถูกต้องเด็กๆไม่ได้ถ่ายรูป ใช่แต่ถ่ายภาพรวมมาแล้วฮะ เพราะว่าถ้าถ่ายรูปทุกคนเนี่ยมันเยอะอาจารย์ต้องรีบไปต่อนะฮะอยากจับได้บ้างได้ไหมจะ เอานิ้วแตะๆได้ครับพี่กระต่าย <laughs> จับไม่ได้แต่เอานิ้วแตะๆได้ครับแต่เบาๆฮะ <laughs> เออ แต่เบาๆได้ฮะแต่จับไม่ได้ โรงเรียนสตรีล้วนเอาจริงเหรอพี่ยูเซอร์เหรอจอมสุรานี่เป็นโรงเรียนสตรีล้วนเหรอฮะ อ๋อเพิ่งรู้ กระโถนนะกระโถน เด็กน่ารักนะยกมือไหว้มีสัมมาคารวะนะ ใช่ใช่ใช่อ๋อเหรอครับโอเคโอเคได้ โอเคโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนจอมสุรางนะฮะจอมสุราง ขอบคุณครับแม่ นู่นเก็บของ เฮ้ยหยิบน้ำให้พี่หน่อยดิเอาชาเขียวอะรบกวนหน่อย
นี่ไปอยุธยาต่อใช่ไหมครับจอมสุราง
ใช่ใช่
เดี๋ยวกรกฎาขออนุญาตไปที่บ้านอาจารย์นะ
ได้ได้
<laughs> สาธุนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวอาจารย์ไปแล้วนะ เจอกันครับอนุโมทนาสาธุที่ได้ยินได้ฟังธรรมกันนะครับทุกคนแล้วเจอกัน30 นาทีจ้ะ